สวัสดีทุกคน <coughs> วันนี้ก็ <coughs> โอ้ยไอ อยู่กับพี่เพชรเหมือนเดิมเด้อ วันนี้พี่เพชรก็จะมาพัฒนาซุ้มหลังที่7ของเรา ไล่เข้ามาจากโซนนู้น นี่ไล่เข้ามาจากโซนที่เราติดไฟเมื่อคืน พี่เพชรก็จะพัฒนาเข้ามา ตอนนี้พี่เพชรก็นั่งอยู่ที่ซุ้มหลังที่7ของเรา นี่เดี๋ยวเรามาดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรมั่ง นี่ อันนี้ก็จะเป็นไม้ในร่ม ไม้ในร่มที่เราเอามาขึ้นตรงนี้ เพราะว่าเพื่อนจะอยู่กับแดดไม่ได้ ถามว่าพี่เพชรพาโทรศัพท์ไปหาหมอเมื่อวาน ก็ได้ไม้กระถางไม้กระถางเล็กๆมาเท่านี้ กระถางละ80 บาท เพื่อนแถมให้กระถางนึงเพราะว่ามันออกดอกแล้ว นี่ เห็นไหมเนี่ย ซื้อมา2กระถางได้อีกกระถางนึงเป็น3กระถางเนี่ย ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็น คุณนายตื่นสายที่เราเลี้ยงไว้ใส่กระถางเล็กๆไว้เอามาประดับ อันนี้ก็เป็นกล้วยไม้ ที่เราติดไว้ นี่ ส่วนด้านนี้ก็เหมือนกัน นี่ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นน้ำพุที่พี่เพชรเปิดไล่อากาศเด้อ ให้ น้ำในคลองมันมีออกซิเจน นี่ ส่วนด้านหน้าก็โอเค พี่เพชรก็นี่ ย้ายต้น หมากจากด้านหน้ามาลง นี่ตรงนี้ก็จะเป็นสวนหย่อมของเรานั่นเอง สวนหย่อมอีกหนึ่งสวน ส่วนด้านนี้ก็นี่ พี่เพชรก็เอาไม้ไผ่มาตอก ตอกแล้วก็เอาเตยด่างมาลงแล้วก็เอาขึ้นป้ายยินดีต้อนรับมุมนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเต่า สวนเต่าของเรานั่นเองนี่ ตอนนี้พี่เพชรก็ ค่อยๆปรับปรุง พัฒนาทำไปเรื่อยๆนี่ ข้างในก็จะเป็นซุ้มหลังที่7นี่ อันนี้ก็จะเป็นแนวนี้ นี่แนวต้นไม้ที่พี่เพชร กำลังจะพัฒนามุมนี้ นี่คือแนวนี้ เราจะตกแต่งให้สวยงาม แต่ตอนนี้ต้องหลบแดดก่อน เพราะว่าแดดมาแล้ว นี่ บรรยากาศช่วง สายๆก็จะเป็นประมาณนี้เด้อพี่ๆทุกท่าน นี่9 โมงกว่า นี่ก็จะมองเห็น ร้านอีเป็ดของเรา อันนี้อยู่ในซุ้มหลังที่7นี่วันนี้ถามว่าร้อนไหม ไม่ร้อนเพราะว่าลมโชยวันนี้มีลมมีลมมีลม ก็โอเค อากาศดี นี่ ที่สำคัญมี นี่ ได้ฟังเสียงน้ำพร้อม นี่มองไปด้านนู้นก็จะเป็น โซนเป็ดของเรานั่นเองเด้อ นี่ เห็นไหม มุมนี้บรรยากาศก็จะประมาณนี้ช่วง 10 โมง9 โมง9 โมงกว่าเกือบ10 โมง เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งมุมนี่ สมมุติว่าเรานั่งทานอาหารอยู่ในซุ้ม หลังที่7ก็จะ บรรยากาศประมาณนี้ อันนี้เพิ่งตกแต่ง เพิ่งจัดยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ค่อยๆหามุม เปลี่ยนมุมไปเรื่อย นี่โซนนี้ก็ ต้นไม้มันเอียง พี่เพชรก็หาหลักไม้ไผ่ มาตอกแล้วก็มัดต้นไม้ขึ้น เพื่อไม่ให้เพื่อนเอียง เพื่อจะให้เพื่อนเป็นแนว เป็นแนวไล่ระดับลงไป นี่ ก็จะประมาณนี้ นี่เห็นไหม นี่ก็เตรียม ฝั่งนี้ก็ ตัวนี้ก็โอเค วันนี้ก็ตกแต่งซุ้มหลังที่ 7 ไปก่อน พรุ่งนี้ค่อยหลังที่ 6 นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนด้านนี้เราก็จะหาอะไรมาใส่ นี่ นางยังว่างอยู่ ก็โอเค ไม่ยาก ไม่ยาก มุมนี้ไม่ยาก เพราะพี่เพชรเล็งไว้แล้วว่าจะเอาต้นไหนมาใส่ โอเค ก็จะร่มรื่นประมาณนี้ นี่ เขาบอกว่า ฟินไหมพี่ๆทุกท่าน คุณนะ ดูลม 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 นี่วันนี้เย็นมาก อากาศ นวดนะ ดูลม ลม ลม เห็นไหมนะ อันนี้คือลมนะ ลมธรรมชาติ ลมท้องไร่ท้องนานี่ นี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้ ดูเสียงลม ฟังเสียงน้ำพุ นี่ก็จะโอเค โอเคไหมล่ะพี่ๆทุกท่าน นี่ สวยงาม ตอนนี้ขอกินน้ำก่อน เพราะว่านี่ พี่เพชรมีกระติกส่วนตัวแล้ว เพราะว่าน้ำเป็นขวดมันหมดไวเปลืองเหลือเกิน นี่ ก็โอเค นี่ภารกิจของเราก็ตกแต่งไปเรื่อยเด้อ วันนี้เด้อ ก็จะทำไปเรื่อยๆ เพราะว่าวันนี้รวย วันนี้พี่เพชรจะถูกลอตเตอรี่ วันนี้พี่เพชรจะรวย รวย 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 เพราะถูกลอตเตอรี่นั่นเองเด้อ พี่ๆทุกท่านก็ถูกด้วยกันเด้อ จะได้มีตังค์ มีเงินมีทองเยอะๆ เพราะว่าลอตเตอรี่เราก็ วันนี้รวยแน่ๆ วันนี้จะรวย นี่ โอเค วันนี้ก็ต้องเปลี่ยนไม้กระถาง กระถาง อีกสองกระถาง นี่ก็จะประมาณนี้เด้อพี่ๆทุกท่าน นี่บรรยากาศที่ร้านจีเป็ดของเราตอนนี้ก็ซุ้มหลังที่ 7 ก็เริ่มตกแต่งแล้วนะจ๊ะ นี่ ตอนนี้ก็โอเค โอเค ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ฝากดูคลิปดูโฆษณาให้พี่นัทกับพี่เพชรแล้วก็เด็กๆเราหน่อยเด้อ โอเค วันนี้เดี๋ยวตามดูคลิปเด้อ ไปแล้ว บ๊ายบาย